ผมก็อยู่บ้านหลังนี้นะครับประมาณสัก40 กว่าปีแล้วนะครับซึ่งเป็นบ้านเก่าตั้งแต่เด็กตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรเก่าลักษณะบ้านก็จะเป็นบ้านชั้นเดี่ยวแล้วก็อยู่ติดติดกันนะครับซึ่งเพื่อนบ้านก็ไม่ได้ย้ายไปไหนมันก็มีความเป็นพี่น้องเป็นญาติอะไรเงี้ยครับเราอยู่กันตั้งแต่เด็กเราก็จะเห็นคุณป้าคุณอาคุณลุงแถวๆเนี้ยซึ่งตอนนี้ท่านก็จะเป็นผู้สูงวัยละแล้วก็จะมีพวกลูกๆหลานๆท่านซึ่งทุกคนก็จะรู้จักกันหมดพื้นที่บ้านเนี่ยประมาณสัก46 ตารางวานะครับอยู่ได้จนแบบช่วงหนึ่งก็มีโอกาสได้ไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศประมาณ10 กว่าปีแล้วก็ตัดสินใจ กลับมาดูแลคุณแม่นะครับก็ขอกลับมาเสร็จมันก็เป็นบ้านหลังเดิมอยู่ซึ่งมันไม่ตอบโจทย์กับสิ่งที่เราต้องการฉะนั้นเราก็เลยคิดว่า เราอาจจะต้องการสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาใหม่ เราก็ได้ AUN Design นะครับมาช่วยให้คำแนะนำในการออกแบบบ้านซึ่งโจทย์ของเราเนี่ยก็มีอยู่ว่าเรื่องของ งบประมาณนะครับแล้วก็มีเรื่องของผู้สูงอายุที่ต้องพักอาศัยอยู่ร่วมกันนะครับแล้วสุดท้ายก็เป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเองซึ่งปกติก็เป็นคนชอบสังสรรค์ มีเพื่อนฝูงเข้ามาทานข้าวที่บ้านบ่อยๆอันนี้ก็คือเป็นโจทย์หลักๆของที่มอบให้กับ AUN Design เพื่อทำบ้านหลังนี้ให้ออกมาเป็นบ้านที่สวยๆแบบนี้ครับผมครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในบ้านกัน
อ้าวสวัสดีครับพี่อุ่นสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
พี่หนุ่มสวัสดี
น้องเต๊กครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับพี่อุ่นสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับ คุณผู้ชมสวัสดีครับโอ้โหสวัสดีชาวรายการบ้านและสวนนะครับยามเช้าแบบนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับแล้วก็เจอเจ้าของบ้านด้วยคือพี่หนุ่ม
สวัสดีครับผม ครับ
แล้วก็พี่อุ่นจาก AUN Design Studio นะครับแต่ต้องเปิดก่อนเลยว่านาฬิกาพี่สวยมาก
อ๋อ
สีชมพูฟ้าแบบนี้อย่าบอกนะครับว่า
เราองค์กรลับนะพี่เนาะ
อ่า
องค์กรลับ
ใช่ครับ
เด็กสวนกุหลาบแน่นอน
ครับผมพี่อุ่นเนี่ยเป็นรุ่นพี่
อ๋อ
ผมปีหนึ่ง
ครับ พี่106ครับ
ครับผม107 <laughs>
ผม121 อ้าวต้องประกาศ
โอ้โห
อ้าวมา
ตัวกันเลยรับรองว่ารายการวันนี้สนุกสนานผูกพันเป็นเหมือนครอบครัวแน่นอนเพราะเชื่อว่าคนที่เป็นเพื่อนกันและช่วยออกแบบกันไม่ใช่สวนกุหลาบเดียวนะจะเป็นโรงเรียนอื่นก็ได้เขาจะรู้จักนิสัยใจคอกันดีก็ช่วย
เออ ครับ
ใช่ครับ
กันออกแบบให้มันได้ตรงตามโจทย์ประมาณนั้นใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
แล้วก็บ้านนี้ชื่อว่า Reflection House Space นี้เป็นบ้านเดิมพี่ก็เคลียร์ทิ้งแล้ว Reflection House มาจัดการให้พี่หนุ่มได้ยังไงพี่ต้อง ตอบโจทย์เขายังไงบ้างครับ
คือบ้านหลังนี้ ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับครอบครัว หนุ่มนะครับ
ครับ
แล้วก็คุณแม่ซึ่งอายุมากแล้วโดยที่หนุ่มเนี่ยอยู่เมืองนอกมานานนะครับ10 กว่าปีอยากจะกลับมาดูแลคุณแม่ที่อายุมากเราอยากให้บ้านหลังนี้ สะท้อนความทรงจำในวัยเด็กอันนี้เรื่องแรกนะครับซึ่งผูกพันกับบริบทของพื้นที่นะครับอย่างที่สองก็คือเราอยากให้สะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกอย่างที่สามก็คือพี่อยากให้สะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างบ้านครอบครัวของพี่หนุ่ม กับบริบทของพื้นที่ก็คือสภาพแวดล้อมโดยรอบนะครับเพื่อนบ้านแถวนี้ผูกพันกันมานานนะครับแล้วก็มีความคุ้นเคยกันนะครับเป็นเวลา
ครับผม
40-50 ปีความสัมพันธ์ไอ้พวกนี้
มีเป็นความรู้สึกแบบนั้นโอเค
ซึ่งพี่มองว่าเป็นเสน่ห์ครับ
แบบนี้ก็เลยเป็น Reflection House ซึ่งเชื่อว่าภายในหรือการออกแบบก็น่าจะมีความ
Reflection House
reflection เหมือนกันแต่เดี๋ยวค่อยไปติดตามแล้วกันว่า
ครับ
reflection ตรงไหนบ้างไม่งั้นตอนนี้พูดถึงเรื่อง exterior ก่อนหน้าตาบ้านทั้งเจ้าของบ้านทั้งสถาปนิกคุยกันแล้วทำไมหน้าตาบ้านออกมาเป็นแบบนี้ฮะ
ครับ เมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่องคอนเซปต์ไปนะครับอันนี้เราก็มองว่าถ้าเกิดว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยเราเป็นเหมือนชุมชนที่เราคุ้นเคยกันมานานเราก็ไม่มีความต้องการที่จะดีไซน์อะไรที่ปิดทึบข้อดีของการดีไซน์แบบโปร่งโล่งนี่ก็จะทำให้แสงธรรมชาติและลมนะครับซึ่งมีความสำคัญกับพื้นที่ที่มันค่อนข้างจำกัด46 ตารางวาเนี่ยมันก็สามารถมี ventilation มีแสงธรรมชาติเนี่ย see through เข้าไปได้นะครับ
อันนี้คือข้อดีของหน้าตาบ้าน
ครับ
ที่โปร่งนั่นเองก็คือแสงแล้วก็ลมเข้าได้
ใช่
สบายๆเลยแล้วก็เดี๋ยวไปดูส่วนข้างในดีกว่าเพราะตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยมันก็มีความเท่ความดิบความเปลือยอยู่แต่ในมุม
ใช่ อืม ครับ
interior จะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ออกแบบได้ดีและน่าสนใจขนาดไหนที่รุ่นพี่รุ่นน้องเขาออกแบบให้กันตามมาชมกันครับ
อืม ครับ
เชิญครับผม
ครับ
เชิญครับพี่เป๊ก
เอาละครับเข้ามาในบ้านแล้วโอ้โหก็ได้แบบความดิบเท่อยู่นะฮะมีความปูนเปลือยจากที่เราเห็นด้านหน้าบ้าน
เชิญครับเป๊ก
ใช่
รอเข้ามาสู่ในบ้านนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ ด้วยความน่าสนใจของพื้นที่พอเข้ามาในมุม interior คือตรงนี้ สร้างการใช้ชีวิตอยู่กลางบ้านเลย
อืม
แล้วที่จอดรถแยกกันสองฝั่ง
อืม
ทำไมออกแบบนี้ครับ
อย่างแรกก็คือเราต้องการความเป็นส่วนตัวระหว่างพี่หนุ่มกับคุณแม่นะครับ
อ๋อแบ่งโซนไปเลย
ซึ่งพี่หนุ่มเนี่ยเป็นสายปาร์ตี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม ดูลุกไม่ใช่เลยนะครับเนี่ยพี่หนุ่มครับเหรอฮะ
มี จะมีเพื่อนๆเพื่อนมัธยมเนี่ยมา hang out กันที่นี่นะครับแล้วก็มาดูบอลเราก็เลยมองว่าทำยังไงเนี่ยให้มีความเป็นส่วนตัวระหว่างคุณแม่กับพี่หนุ่มนะครับพี่ก็เลยเสนอไอเดียซึ่งอาจจะดูค่อนข้างแปลกนิดนึงนะครับก็คือว่าแบ่งซองจอดรถทางด้านนี้นะครับเป็นซองจอดรถของคุณแม่ฝั่งด้านนี้เป็นซองจอดรถของพี่หนุ่ม
ไม่แปลกใจ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรา
อ๋อ
split แยกกันซ้ายกับขวาเนี่ยเพื่อนพี่หนุ่มมาเนี่ยโดยปกติก็ประตูเล็กเราเข้าด้านหน้ามาถึงก็ปื๊ดเดินแล้วก็มุดขึ้นไปข้างบนไปหาพี่หนุ่มเลย
อ๋อคือเดินเข้ามาแล้วพร้อมปะทะและเพื่อนเพื่อนอยู่ไหน เดินเข้ามาตรงนี้คือจะมาตรงนี้กลัวจะเสียงดัง
ใช่
ก็เลยเป็นพื้นที่ส่วนตัวด้านบนเลยอ๋อมี
ใช่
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 พื้นที่ส่วนตัวด้านบนที่เป็นส่วนตัว private ของพี่หนุ่มด้วย
ใช่ครับ
ฟลอร์ด้านล่างเนี่ยพี่ตั้งใจออกแบบให้เป็นเหมือน compound เป็นพื้นที่ส่วนตัวของคุณแม่
อืม
ใช่
อืม
อันนี้ก็เป็นอาณาจักรของคุณแม่แล้วก็ด้านบนเนี่ยเป็นพื้นที่ส่วนตัวของพี่หนุ่ม
อืม แบบที่บอกว่าแบ่งการออกแบบระหว่างการใช้ชีวิตของพี่หนุ่มกับคุณแม่เห็นได้ชัดเจนก็คือทางเข้าทางฝั่งบ้านคุณแม่ก็เป็น
ครับ
universal design ใช่ไหมฮะเป็นทางลาดชันเหมือนกันเข้าสู่ห้องคุณแม่
ใช่คุณแม่อายุมากแล้วท่านก็ 70 กว่าแล้วนะครับปัจจุบันท่านยังเดินเหินได้นะครับ
อืม อืม ครับ
ใช่
แต่ว่าในอนาคตเนี่ยเราก็ไม่แน่นอนไหนๆออกแบบแล้วเราก็ต้องเตรียมในส่วนนี้รองรับไว้
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็ดีไซน์ในส่วนของแรมหรือทางลาดนะครับสำหรับในกรณีที่สมมุติว่าในอนาคตจำเป็นต้องใช้วีลแชร์ก็สามารถใช้ไอ้ตัวทางลาดตัวนี้เข้ามาเป็นห้องนอนของท่านนะครับแล้วก็อาจจะในอนาคตมีเหมือนกับผู้ดูแลนะครับอันนี้เราก็เตรียมไว้มี2เตียงเตรียมพร้อมไว้เลย
อืม อืม อืม
ส่วนปีกด้านนี้ที่เห็นก็คือเป็นในส่วนของห้องซักรีดนอกจากว่าเราแบ่งฟลอร์คุณแม่กับคุณลูกเนี่ยอยู่คนละชั้นในการที่เราดีไซน์ให้ขาอันนี้เรียกว่าขาตัวทีแล้วกันเนาะหนุ่มนะอาจจะดูแปลกนิดนึงแต่ว่าข้อดีที่เราได้ก็คือจะเห็นได้ว่าพอเราแยก
อืม
split ที่จอดรถออกเป็นซ้ายกับขวาเนี่ย
อืม อืมบ้านจะอยู่ตรงกลาง
บ้านจะอยู่ตรงกลางพอเราวางบ้านอยู่ตรงกลางเนี่ยเราจะได้ ventilation ก็ได้แสงธรรมชาติ
อืม
อย่างห้องนี้นะครับเนี่ยพี่ก็เลยมองว่าถ้าสมมุติว่าวันที่อากาศไม่ได้ร้อนจัดมาก
อืม
พี่หนุ่มก็สามารถเปิดประตูนี้ได้เลย ventilation ก็สามารถ flow ได้ตลอดนะครับก็คือมีลมพัดปกติอันนี้เป็นเรื่องที่มองว่าอันนี้สำคัญเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเปิดแอร์
อืม อ่า อืม
นะครับหรือจริงๆเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเปิดไฟด้วยซ้ำในเวลาปกติ
ใช่เพราะเราเป็นแสงธรรมชาติ
โจทย์อีกข้อหนึ่งเนี่ยแกก็มีงบประมาณที่ค่อนข้างจำกัดการคุม
อืม
cost เนี่ยมีอยู่2ประเด็นประเด็นแรกก็คือในส่วนของ พื้นที่ใช้สอย ถ้าเรายิ่งก่อสร้างบ้านทำพื้นที่ใช้สอยใหญ่มากนั่นก็แปลมาเป็นในส่วนของงบประมาณที่ตามมาเรื่องที่2ก็คือ
อืม
finishing
อืม
finishing ก็คือว่าอะไรคือวัสดุที่กรุเพิ่มเข้าไปจะเห็นได้ว่าบ้านนี้ interior เนี่ยเราแทบจะเปลือย
อืม
expose เกือบทุกอย่างนะครับ
อืม
การเพิ่ม finishing ในลักษณะของบ้านที่คุม cost อย่างบ้านพี่หนุ่มเนี่ยพี่ก็เลยมองว่าไม่จำเป็นนะครับเราเตรียม
อืม
base ตัวนี้ไว้ให้เรียบร้อยก่อนวันข้างหน้าผ่านไป 4-5 ปีพี่หนุ่มเกิดมีงบประมาณอะไรเพิ่มขึ้นเราก็ add on เราก็เพิ่มวัสดุตัวนี้เข้ามาเราเริ่มจากการคุม
อืม
cost สีที่ทาเนี่ยครับเราก็ไม่จำเป็นว่าต้องทาทั้งหมดเราคุมโทนด้วยการที่เรา
อืม อืม
skim coat ทั้งภายนอกภายในไว้
อืม
อืมอืม
นะครับอันนี้ก็เหมือนกับเป็นการทดลองด้วยนะ
เป็นการทดลองใช่ครับ
อืมโดยไม่ต้องทาทั้งหมดด้วยนะลดการใช้สีไปอีก
ตอนแรกก็แปลกใจเหมือนกันว่าบ้านออกเป็นสองสีมันจะเป็นยังไงแต่พอออกมาแล้วมันแบบมันดูเท่
อืม
มันดูแปลกแล้วมันก็
อืม
ค่าใช้จ่ายมันก็อยู่
ในงบ
ในงบที่เราตั้งไว้
อันนี้เราต้องถามว่าตอนแรกตั้งงบไปเท่าไหร่ถ้าสายบัญชีสำหรับบ้านหลังนี้
ตอนแรกก็ตั้งไว้ประมาณสัก 4-5 ล้านพอเราคุมเรื่องก่อสร้างได้ละทีนี้งบประมาณก็จะเหลือเราก็เลยไปเสริมกับพวกเฟอร์นิเจอร์ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้นะครับพี่อุ่นก็เป็นคนแนะนำว่ามันจะมีเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นแบบของมือสอง
ครับ อันนี้น่าสนใจนะเป็นไอเดียที่น่าสนใจฮะคุณผู้ชม
จากต่างประเทศแล้วแกก็ให้เราเข้าไปดูเราไปเลือกเราก็เลือกออกมาก็ได้ประมาณนี้ครับ
เหมือนแบบมีความ art เข้ามา
ใช่ครับใช่ครับ
ในพื้นที่เปลือยๆเปล่าๆนี่คือโซนชั้น1นะแต่โซนชั้น2ที่ทางพี่หนุ่มเนี่ยเกริ่นไว้ว่าข้างบนก็มีอะไรน่าสนใจนะครับฉะนั้นให้พี่หนุ่มพี่อุ่นพาชมเลยดีกว่าฮะ
ใช่ ใช่ครับ ได้ครับผมเชิญครับ
เริ่มตั้งแต่ตัวบันไดเลยด้วยซ้ำนะฮะ
ครับผม
อืม
โอ้โหทางขึ้นชั้น2ก็ว้าวก่อนเจอชั้น2แล้วนะครับเนี่ย
อืม
เหมือนบันไดเป็นแบบ Art Sculpture เลยอันนี้ใครเป็นคนริเริ่มในการออกแบบแนวคิดนี้ครับ
ก็ต้องยกให้พี่อุ่นเป็นคนอธิบายนะครับผม
พี่อุ่นเลย AUN Design Studio ยังไงพี่มันมายังไงฮะคือใช้เหมือนตัวเหล็กพับใช่ไหมแล้วก็เจาะรูเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
มาทำเป็นบันไดอะ
ใช่ครับเราดีไซน์ให้บันไดอยู่ตรงเป็น center ของบ้านอันนี้ center ของบ้านเนี่ยมันก็หมายความว่าทุกมุมของสายตาเวลาเราอยู่มุมตรงไหนของบ้านเนี่ยครับเป็กมันก็มองเห็นพี่ก็เลยอยากสร้างความพิเศษของบันไดตัวนี้ให้มันดูเป็น art piece ขึ้นมาสักอันหนึ่งดังนั้นพี่ก็เลยออกแบบบันไดตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยด้วยเหล็กถ้าเกิดเราใช้ไอ้ตัวบันไดเหล็กแผ่นธรรมดามันก็จะดูทึบตัวเหล็กแผ่นตัวนี้พี่ก็อยากจะใช้เป็นเขาเรียก perforate นะครับเป็นเหล็กปั๊มรู นะครับมันก็จะมีความแบบ see through บ้างเป็นบางมุมถ้าเป๊กมองอย่างเงี้ยครับมันก็จะดูทึบแต่ถ้าเกิดว่าเป๊กมองตรงๆมันก็จะเห็นอันนี้ข้อดีของมันเรื่องที่สองพี่ก็อยากจะให้มันดูมีความพิเศษสำหรับพี่หนุ่มมากกว่านี้ก็คือปกติเราเห็นบันไดก็จะต้องมีแม่บันไดถูกไหมครับแต่อันเนี้ยพี่ไปนึกถึงแผ่นพับของญี่ปุ่นเขาเรียกโอริกามิเป็นงานศิลปะที่เกิดจากการพับกระดาษแผ่นเดียว
ตรงๆครับ
เพื่อให้เกิด shape เป็นสามมิติอะไรต่างๆงั้นการที่เราเอากระดาษเนี่ยถ้าเราปล่อยกระดาษทิ้งลงไปกับพื้นเนี่ยก็จะปลิวมันก็จะไม่ค่อยมีแรงแต่ถ้าเกิดว่าเอากระดาษแผ่นเดียวเนี่ยมาพับให้มันริจิดให้มันแข็งขึ้นเนี่ยมันจะสามารถรับแรงได้นะครับเป็กโดยที่บันไดตัวนี้ไม่มีแม่บันไดเลย
โอ้โหโดยใช้แค่แผ่นเหล็กเฉยๆ
ใช่ครับมาพับเพื่อให้มันเหมือนเป็นกล่องให้มันเป็นฟอร์ม แล้วมันก็สามารถ hanging อยู่กับโครงสร้างคสลซ้ายกับขวาได้
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือความพิเศษที่อยากให้พี่หนุ่มเขานะครับ
ขึ้นมาก็มีงาน art มาแล้วโอ้โหนี่ใครเขียนพี่จีนี่คืออย่าบอกนะเด็กสวนอีกนะพี่นะ
<laughs> ใช่ครับ นะพอเราจะ
โอ้โห
เราก็จะเห็น
พื้นที่ชั้น2ก็ยังมีความโปร่งรับแสงเต็มๆเหมือนเดิมนะ
ครับ
ใช่
แต่ว่าโถงสูงกว่าเดิมอีกอันนี้ล้อไปตามแบบพื้นหลังคาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มาถึงชั้น2แล้วก็ถือว่าเป็นเหมือนพื้นที่ตี้ของพี่หนุ่มแหละ
ใช่
พื้นที่ตรงนี้น่าสนใจยังไงบ้าง
เป็นโจทย์ที่ให้พี่อุ่นว่าคือตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะฮะ
อืม
ปกติก็จะอยู่แบบอพาร์ตเมนต์เป็นหลัก
ครับ
แล้วทีนี้อพาร์ตเมนต์ที่ต่างประเทศเนี่ยมันก็จะแบบมีทุกอย่างอยู่ในฟลอร์เดียวกันคือมีห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องทำงาน
อืม อืม
ซึ่งเราชินกับการใช้ชีวิตแบบนั้น
อืมอืม
เราก็บอกพี่อุ่นว่าเนี่ยอยากจะได้อะไรที่ประมาณแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นพี่อุ่นแกก็เลยออกมาเป็นว่าตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นเป็นห้องนอนตรงนี้เป็นห้องทำงานซึ่ง
อืม
มันจะเลื้อยกันไปหมดมันจะต่อกันไปหมดใช่ครับ
เชื่อมโยงกันหมดเลยครับ
พอขึ้นมาจากบันไดอะครับพี่ก็มองว่ามันก็ควรจะเป็น living
ครับ
นะครับอันนี้คือมุมที่เวลาเพื่อนๆพี่หนุ่มเนี่ยมาสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กันนะครับพื้นที่ด้านหลังเนี่ยคือพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของพี่หนุ่มนะครับ
อืม
ใช่
ก็จะเดินเข้าไปห้องนอน
อืม
ห้องทำงานแล้วก็ชั้นลอยเนี่ยพี่หนุ่มโยคะ
ไป โยคะ
นะครับ
นั่ง
อืม
นั่ง
สมาธิ
อ
สมาธินะครับ
ืม
ด้านหลังนี่ก็เหมือนกับมีมุมที่เป็นไฮไลท์อีกมุมนะ
ขอชมหน่อยฮะให้คุณผู้ชมได้ดูกันหน่อย
อ่ะ
ครับเริ่มจากบานนี้ก่อนนะครับ
มานี้มีอะไรครับ
พี่ก็ดีไซน์ลักษณะ
โอ
เหมื้อนเป็นมุม pantry เล็กๆของพี่หนุ่ม มันก็มี trick นิดหน่อยนะครับ
มันคือห้องน้ำซ่อนอยู่ตรงนี้
ครับอันนี้เป็นห้องลับสำหรับพวกเพื่อนๆพี่หนุ่มนะครับเวลามาก็ใช้ห้องน้ำนี้โดยที่ไม่ไปกวนห้องน้ำพี่หนุ่มภายใน
อืม ว้าวมากเหมือนแบบ Secret Hotel คือข้างในเนี่ยไม่ได้เหมือนข้างนอกคือปรับโทนก่อนปรับโทนให้แบบดูสีเข้มๆเท่ๆเหล็กๆแล้วเหมือนเป็นโทนสีสนิมคุณผู้ชม
<laughs> Hidden อ่ะ พี่ก็นึกถึงว่าทำยังไงให้ พี่หนุ่มเขาประหยัดนะครับพี่ก็นึกถึง
อืม
acid stain มันคือสีกรด
อืม อ
นะคืรับมันจะขายมาเป็นแกลลอนเราก็สามารถทาไปบนไอ้ตัวคอนกรีตได้เลยแล้วมันก็จะซึมไปในผิวประมาณ
ม อืม
2-3 มิลสีเนี่ยมันก็เหมือนสีน้ำครับแล้วราคาก็ถูกมากแล้วก็เลือกสีได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยมองว่าอันนี้มันตอบโจทย์เพราะว่าโจทย์ข้างล่างเราจะไม่ add on เราจะไม่เพิ่มวัสดุ finishing อะไรเข้าไป
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะฉะนั้นพี่ก็นึกถึงไอ้ตัวนี้
โอ้โหเข้ามาสู่ห้องนอนแล้ว
อันนี้ก็เป็นส่วนของโซนห้องนอนนะครับก็
ก็เท่นะพี่เนาะมันคือเข้ามาแบบที่พี่บอกเลยว่าผนังไม่ได้สีเดียวกันทั้งหมดแต่มันมีความปูนเปลือยแล้วก็มีความขาวแต่มันมี
ใช่
art piece ใส่มาแทบจะทุกจุดเลยนะพี่
นั่นแหละ ห้องนอนเนี่ยคือเราก็จะนอนเพราะนั้นเช้ามาเราก็จะไปใช้ชีวิต ในส่วนของแบบห้องนั่งเล่น แล้วก็เนี่ยคือห้องที่เราบอกว่ามันเป็น
โอ้โหย
Reflection House จริงๆนะครับ
<laughs> Reflect จริงๆ Reflect ก็คือ Reflect หมดเลย มีการสะท้อน ทุกมุม
ใช่ครับ
ในโซนห้องน้ำเหมือนไม่ใช่ห้องน้ำมันเดียว น่าจะเป็น walk in closet ด้วยไหมฮะ
ใช่ basic พื้นฐานสำหรับพื้นที่แคบในการออกแบบอะครับ
ใช่
อืม
ก็กระจกเงานะครับอย่างที่พี่หนุ่มบอกก็คือเหมือนกับสะท้อน
อืม
นะครับเหมือนกับชื่อบ้านตามคอน
อืม
อืม
เซ็ปต์ที่เราวาง
ใช่
อืมอืมอืม
ไว้นะครับ กระจกเงาเนี่ยมันช่วยให้พื้นที่แคบมันดูกว้างขึ้นจะเห็นได้ว่าพื้นทางเดินเนี่ยก็จะเป็นปูนเปลือยแล้วเรา decorate add on เพิ่มวัสดุ material อะเฉพาะในส่วนที่เราใช้งานจริงๆก็คือห้องน้ำจริงๆกระเบื้องโมเสกอะมันตอบโจทย์ในแง่ที่ว่าบ้านเนี้ยมันสะท้อนความทรงจำวัยเด็กของพี่หนุ่มนะครับ
อืม
อันนี้พี่ว่า กระเบื้องโมเสกเนี่ยมันจะดูเรโทรย้อนยุคนิดนึงบวกกับเราเลือกสีที่มันแวววาวให้มันสะท้อนความเป็นตัวตนของหนุ่ม
อืม
ใช่อันนี้
นะครับ
อืม
เป็นเวลาเราส่องกระจกเราก็จะเห็นตัวเราแบบเหมือนกับหนังอะ เมทริกที่มันจะสะท้อนไปสะท้อนมาสะท้อนไปสะท้อนมาใช่
อ๋อ เหมือน Matrix แบบนี้เลยเพราะว่ามันมีตัวกระจกสองฝั่ง
ใช่ครับมันทำให้ไม่เบื่ออารมณ์ก็จะแบบสนุกสนานอันนี้ก็
อืม นี่คือห้องอะไรผมเริ่มสับสนครับผม <laughs> มันมีโต๊ะทำงานและมันก็มี อ่างอาบน้ำผมตาไม่ฝาดใช่ไหมฮะ
ใช่มันเป็นอ่างนะ ไม่ฝาดครับ
<laughs> มันคืออะไรครับพี่
คือ ตอนอยู่อพาร์ตเมนต์ที่ต่างประเทศอ่ะมันก็จะมีอ่างอาบน้ำซึ่งเราเป็นคนแบบจะบอกว่าติดอ่างก็ได้ <laughs> ทีนี้เรา
อ๋อไม่ได้พูดไม่ชัดไม่เกี่ยวแต่ชอบอาบน้ำ
เราก็จะบอกพี่อุ่นว่าอยากจะมีอ่างอาบน้ำแต่ด้วยความพื้นที่เนี่ยมันจำกัด
ครับ
ก็ พี่อุ่นเขาก็หมุนไปหมุนมาสุดท้ายบอกหนุ่มถ้าเกิดพี่จะเอาอ่างอาบน้ำไว้ที่ห้องทำงานหนุ่มติดไหมบอกโหพี่ไอ้นั่นแหละที่ผมคิดผมกลัวว่าเดี๋ยวไปบอกพี่ไปเดี๋ยวพี่ จะรู้ตัวตนของผมเกินไปหรือเปล่า <laughs> เวลาเราทำงานเหนื่อยๆแล้วก็แช่น้ำ
พี่รู้สึกว่า เหมือนออนเซ็นประมาณนั้นครับ
อืม
เข้ามาในพื้นที่ตรงนี้มันเหมือนเพนท์เฮาส์นะพี่นะ
ใช
อืม
มันโป่ร่งโล่งเหมือนที่พี่ไปอยู่เมืองนอกมาแล้วก็เข้ามาแล้วมันแบบคือแม้บ้านพื้นที่จะขนาดไม่ได้ใหญ่อะแต่พอมันดึงโถงสูงเพดานสูงอะ
อืม
มันทำให้โปร่งโล่งแล้วก็อยู่สบายได้ทั้งวันทั้งปีอะเนาะ
อืม
ใช่ครับตรงโถงที่เป็นชั้นลอยเนี่ย
อืม
ตรงนู้นครับผม
ก็บอกโจทย์พี่อุ่นว่าผมอยากจะเอาอะไรที่แบบเป็นสัญลักษณ์จากบ้านเดิมมาเอามาใส่
ยังไงครับพี่
ก็เลยได้เป็นปาเก้
อ๋
ปาเก้จากบ้าน
อืม
อ
เก่าซึ่งเป็นปาเก้ประมาณสัก40กว่าปีแล้วก็ขอไว้ให้เป็นปูพื้นอย่างน้อยเวลาเราขึ้นไปนั่งสมาธิ
เออ
เราจะรู้สึกถึงแบบอารมณ์เก่าๆอารมณ์เด็กๆใสๆบริสุทธิ์นะครับจิตใจเราก็จะแบบผ่องแผ้วไปนั่นคือที่บอกจบ
แหมถ้าเป็นเพื่อนสุดของเราไอ้พูดคนพูดใสบริสุทธิ์ไม่ใสแล้ว
จบที่
ครับผมเป็นห้องพระแล้วก็มันเป็นเหมือนแบบ
ใช่
relate เราเหมือนแบบระลึกถึงความหลังสมัยอดีตด้วยพื้นที่ปาเก้นั้น
ถูกถูกใช่ใช่ครับใช่ครับใช่พื้นที่ปาเก้ตรงนั้นใช่ครับ
ในพื้นที่ตรงนี้ที่เป็น space ของพี่บ้าน Reflection จริงรู้สึกยังไงบ้างครับ
จริงๆเลยก็คือต้องขอบคุณสถาปนิกขอบคุณพี่อุ่นมากเลยครับเรามีแค่ความต้องการเราอยากจะได้อยากตรงนู้นตรงนี้แต่ว่าคนที่ทำความต้องการของเราเนี่ยให้ออกมาเป็นรูปร่างจริงๆเนี่ย
ครับผม
อืม
ก็ต้องยกให้พี่อุ่นซึ่งแกทุ่มเทกับบ้านหลังนี้มากแกมาช่วยดูแกมาช่วยคุมงานแทบจะทุกครั้งเลยแกมาช่วยตลอด
อืม
ผมว่ามันเป็นความสุขในพื้นที่เล็กๆมากวัน
อืม
ใช่ครับ
นี้ผมสัมผัสได้เลยว่า มันเชื่อมโยงทั้งอดีตของพี่ก็มีพื้นที่นั้นอยู่ปัจจุบันของพี่หนุ่มแล้วก็ในอนาคตมันก็คงจะมีความสุขมากเพราะว่ามัน
อืม ครับ
Reflection House มัน reflect ทุกอย่างในความเป็นตัวตนของพี่หนุ่มจริงๆทั้งหมดมันเลยเกิดว่าชื่อบ้านชื่อนี้คือ Reflection House จริงๆครับยังไงก็ขอบคุณที่ทำให้บ้านสวนได้มาเยี่ยมเยียนบ้านหลังนี้
ครับ
ครับขอบคุณเป๊กมากครับ
ขอบคุณพี่หนุ่มนะครับขอบคุณพี่อุ่นนะคร
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณเป๊กครับขอบัคุณครับ
บ